มือปราบสัมภเวสี กุมารตนนี้จะเป็นศพเด็กอย่างที่คุณแอนคิดหรือไม่ ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
โอ้ย พี่ พี่ครับ เดี๋ยวผมเอาของพวกนี้ สวดส่งให้เขาหลุดพ้นนะ ผมเผาทำนายก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสวดเขาซาในทีหลังเพราะว่า ผมอยากให้ลามเนี้ยมันสลายไปก่อนเดี๋ยวผมจะได้สวดของที่ว่ามันแฝงในบริเวณบ้านพี่เนี่ยให้เขาหลุดพ้นก็คือทำพิธีข้างๆบ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
นะพี่จุดธูปหนึ่งดอกไป
หมอปลาให้คุณแอนจุดธูปหนึ่งดอกเพื่อบอกลากุมารก่อนจะนำไปทำพิธี
ต้องนั่งนะ
ไม่ใช่
เปา
พี่ ตรงนี้แหละพี่ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำพิธีที่บ้านอันนี้ผมผมผมเผาก่อน ตรงนี้แหละ พี่เคาะเคาะเคาะหน่อยเนี่ยเคาะเคาะหน่อย
คะ
พี่ขอโทษนะทะเลไกลไหม
ทะเล
ไม่ทะเลฮะ
ไม่ใช่ แหลม
ไม่เดี๋ยวผมเผาเสร็จแล้วอะ ผมเผาตัวนี้เสร็จแล้วอะ เอ่อเดี๋ยวไอเศษเผาพวกเนี้ย เดี๋ยวพี่ผมแนะนำว่าพี่เอาไปลอย อังคารในทะเล
ค่ะ
นะคือผมผมเผาก่อน
ค่ะ
พี่ อ่ะพี่เอามา อันนี้ของจริงปะล่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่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 มีของจริงนะ
จ้ะ
เผานะ
จ้ะ
พี่ อันเนี้ยคือหยันหนังฟักใช่ไหม
จ้ะ
พี่ขอน้ำแก้วหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโต
หมอปลาแผ่เมตตาและทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตัวกุมารครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยัตโยข้าพเจ้าขอเทพสมนต์กุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำณวันนี้จงสำเร็จแก่ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในร่างของกุมารตนนี้ด้วยขอให้วิญญาณของกุมารตนนี้จงรับกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำวันนี้จงหลุดพ้นกับภพกับภูมิสถานที่อันเป็นมงคลเพื่อให้หลุดพ้นในการเวียนว่ายตายเกิดตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาเด็ดด้วยเถิดสาธุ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  พี่มันมันไม่ใช่กุมารจริงนะแต่มันทำเหมือนมาก แต่มันก็คือการเรียกวิญญาณเพราะว่ามีญาณบางตัวเป็นการเรียกวิญญาณเข้ามาอยู่ เขาโกหกพี่ว่าเป็นเด็ก
ศพเด็กจริง
ศพเด็กเขาโกหกพี่นะ
เมื่อสวดเสร็จหมอปลาได้ใช้ค้อนทุบกุมารเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณแอนเชื่อว่านี่คือศพของเด็กจริงนั้น เป็นความจริงอย่างที่ร่างทรงบอกเธอหรือไม่
เป็นแค่พลาสติกคือเป็นแค่เรซินที่ล้อธรรมดาเนี่ย แต่ก็ทำในเมืองมากครับ
จ้ะ
อืม เหมือนเลยเนาะแต่ไม่ใช่เนาะ
แสดงว่ามันออกหมอปลาโอเค
อืม
ไอ้ยากล้านะเก่งว่ะ เดี๋ยวมันก็เข้าไปหาเจ้าของมันนะ
เห็นไหมนี่นี่คือเขาลอกพี่หมาเห็นไหม
คะ
นี่เขาลอกพี่หมาไง
พอตัวตุ๊กตากุมารแตกออกมา ทุกคนก็พบว่ามันไม่ใช่ศพเด็กจริงๆ แต่เป็นเพียงตุ๊กตาเรซินที่มีรูปร่างเหมือนเด็กเท่านั้นเอง
ว่าศพเด็ก ใช่
หลังจากนั้นหมอปลาได้ทำการเผาตุ๊กตากุมารทั้งหมด
หมื่นกว่าบาทสามองค์
แล้วเข้าไปทำพิธีต่อ
องค์ใหญ่แพงหน่อย
ในบ้านครับ
อืม
ลุกก่อนลุก
เนี่ย ใจดีวะ
อืม
ใจดีวะ
ต้องอยู่ในวัด
เจ็บไหม
อืม แต่เขาทำพิธีนี้ก่อนเนาะ
อืม
ไปหมดเลยเนาะ
เอาไอ้ ทำเลยไอ้ บ้านเราปลูกเองเหรอ พี่ปิดพัดลมเลยปิดพัดลมแล้ว พี่เอาของมา เอา เรียกอะไรต้องต้องต้องหิ้งพระเลย อยู่ทางนี้เลย เหรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพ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 ะนะเมตังอะภิตะมุขะ โวสัทธารักขตุติภะเดวะนะเมตังสัพเมตาปะตันตังอวิคิตัสจาปะระตังระพันตุสัมมันตาจักเวสุอัตตะคัจฉตุเตสักเขกเมจรุเปสิริกระตเทจันตลิเขวิมาเนติเประเตจักขเมตรุปนะคาเนเกหมตุเมเกเตพรหมจยตุเทวาชนะทระวิสเมยคะกันตพนาคาติตาตาสันติเกยังมุนิอมสะตุอุปาสกะปะจักขนมัสสะพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระสุภวินัยพระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมงคลแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระพุทธโพธิสัตว์พระปนัตโนพระพุทธกัสสะพุทโธปุหสวัสดิ์พระทิพย์จันทร์พระไตรธรรมคมพระวันตงพระกรทัญญสุวรรณเสพระสุเมรุนาพระธตุราพระนิพระเสมหาโพธิเสริสุตุตนะ อนิปนัสสะพระธรรมสัพพุวิปัสเสสมเด็จพระบรมีธรรมตะกินยันพระจุฬาลุมาและพระบาทสมเด็จพระบรมีธรรมมหาประชาธิปไตยพระปกาเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันตมิตรพระเจ้าอยู่พระอนันตมิตรพ่อปู่ฤาษีนาคพ่อปู่ฤาษีนาคาพ่อปู่ฤาษีนาคาขอเทพฤาษีตะวันพฤาษีตาไฟพฤาษีตาเพชรและพ่อปู่ฤาษีอีกทั้งหลายเป็นต้นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เชนหลวงปู่จำรวยพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ เดี๋ยวพี่เอาเนี้ยโรยรอบพื้นที่บ้านเลยนะ
ค่ะ
โรยรอบเสร็จก็พื้นที่รอบนอกที่ว่าของพี่ที่ว่าพี่เชาเขาอยู่
ค่ะ
พอโรยเสร็จก็ให้แฟนนะครับก็เลยกับผมน้ำมันตามเลย ตัวเนี้ย
ค่ะ
สาธุสาธุอย่างเดียว
ค่ะ โรยในบ้านก่อนนะคะ
นะมันจะได้สำเร็จโรยในบ้านก่อนแล้วก็พอเลือก็โรยที่รอบบริเวณบ้าน โอเคนะครับ แต่ผมไม่รอบ นะ โยนไปบนที่เลยพี่โยนไปเลย
บนที่นอนต้องโรยป่ะเนาะ
โยนไปเลยพี่โยนไปเลย เอาที่นอนไม่ต้องแหละโอเคแค่นั้นละพี่แล้วก็โรยรอบเลย รอบพอแล้ว
เมื่อหมอปลาปลุกเสกข้าวตอกดอกไม้เสร็จ คุณแอนกับคุณออฟก็ช่วยกันนำไปโปรยรอบบริเวณบ้านเป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้ครับ
หมอปลาคะวันนี้ครอบครัวนี้ไปให้หมอปลาช่วยเหลือเรื่องอะไรคะ
เออครอบครัวเนี่ยเขาเจอปัญหาว่าแกถูกหลอกให้ไปเช่ากุมารมาบูชา และแกก็เอากุมารตัวเนี้ยมาบูชาโดยหวังว่า เขาหลอกว่าเมื่อบูชากุมารตัวนี้แล้วเนี่ยครอบของแกเนี่ยจะค้าขายร่ำรวยขึ้น แกก็เชื่อยอมเสียเงินหมื่นนะเพื่อไปเอาวัตถุตรงเนี้ยมาบูชาแต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยไม่ไม่ยากที่คิด แกก็เอารูปถ่ายของกุมารองค์เนี้ยไปผมดูแล้วผมก็บอกแกว่าเนี่ยมันเป็นวิญญาณเนี่ยเข้ามาแฝงในตัวของรูปปั้นอันนี้แล้วพอมีการปลุกเสกกันขึ้นมาครับ เลยผมต้องเดินทางมาช่วยและแก้นั่นวันนี้ครับ
แล้วพอหมอปลามาถึงที่เนี่ยค่ะสัมผัสอะไรได้บ้างคะ
ยัง มาถึงตรงเนี้ยยังสัมผัสอะไรไม่ได้แต่เมื่อเขาไปเจอสิ่งที่แกบูชาก็คือกุมารตนเนี้ยแล้วก็มีองค์อีกตนนึงครับผมก็เลยเกิดอาการต่อต้านขึ้นมาแสดงว่าวิญญาณทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมันอยู่ในคุณกุมารตัวเนี้ยที่มันเป็นจุดเหตุของบ้านหลังเนี้ยครับ
แล้วเขาบอกว่าในกุมารนี้เป็นเป็นซากศพเด็กจริงๆนี่คือเป็นยังไงบ้าง
เออเขาโกหกแกมาเออผมก็ พิสูจน์ด้วยการเอาค้อนเนี่ยทุบกุมารแล้วก็เริ่มเป็นแค่พลาสติกธรรมดาที่ทำให้เหมือน เพื่อที่เขาบอกว่ามันเป็นสะสมจริงเนี่ยเพื่อต้องการให้คนที่ว่าเล่นไสยศาสตร์หรือว่าขังไข่ของเครื่องหลังของข้างเนี่ย เกิดความศรัทธาขึ้นไงและก็คือเกิดความอยากได้ไงก็ต้องคิดว่ามันเป็นของจริงแต่ความจริงแล้วมันก็เป็นแค่พลาสติกธรรมดาที่ทำให้มันเหมือนมากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้ครับ
แล้วไอ้เจ้าสิ่งนี้มันเป็นมีผลทำให้ครอบครัวเขาต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่ดี
เออมันมีผลอยู่แล้วเพราะเมื่อเขามีการปลุกเสกสิ่งที่มันเป็นมงคลเนี่ยก็คือวิญญาณเปรตชั้นต่ำเนี่ยมันมาสถิตอยู่ในปูนหมาเนี่ย เนี่ยสิ่งเหตุการณ์ต่างๆนานา มันก็จะสารพัดสารเพเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาไงครับ
อยากให้หมอปลาฝากอะไรนิดนึง
เออผมอยากจะฝากว่าณปัจจุบันเนี่ยพวกกุมารทั้งหลายเนี่ย มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยเมื่อของเก่าเนี่ยมันขายไม่ดีมันก็จะมีกุมารเวอร์ชั่นใหม่หรือรูปแบบใหม่ออกมาคนที่คิดจะให้ตัวเองร่ำรวยเนี่ย เราต้องใช้มือใช้เท้าใช้สมองสมองในการในการประกอบการทำมาหากินอย่าไปวางเครื่องรางของขลังที่เขาค่ายฟ้านว่ารับแล้วจะร่ำจะรวยสิ่งที่รับและร่ำรวยเนี่ยมันไม่มีทางหรอก แต่ไอ้คนที่รวยนะคือคนที่ขายแล้วก็เรามาแต่ตัวคนที่แย่คือคนที่ไปเช่านะครับขอฝากไว้หน่อยนะครับ
วันนี้ที่หมอปลาเดินทางมาทำพิธีให้ค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะอะค่ะ โล่ง ค่ะ
แล้วส่วนตัวพี่อะ
ครับ เหมือนกัน รู้สึกว่าโล่ง เหมือนกับสบายใจขึ้นนะครับ
ก็ทำก็ทำให้เราสบายใจขึ้นส่วนตัว
ใช่สบายใจขึ้น
แล้วพอหมอปลาเอามาพิสูจน์ว่า มันไม่ใช่ของอย่างที่เราเข้าใจอะไรเงี้ย
ก็
รู้สึกยังไง
เสียความรู้สึก <chuckles> ก็คิดว่าเป็นคนโดนหลอกอะ ประมาณ
ตัวพี่อะ
จ้ะ ก็เสียความรู้สึกอะค่ะ เพราะว่าเราก็นับถือแกอยู่ ท่านอยู่อะค่ะ ค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะ โกหกเรา <chuckles>
แต่คือเราก็เราก็เชื่อมาตลอดใช่ไหมพี่
ค่ะ ก็นับถือแกมาตลอดอะค่ะ
ก็ฝากไว้สำหรับคนที่
งมงาย
งมงาย ใน ในเรื่องลักษณะนี้ มันไม่ มันไม่มีจริงหรอก คือเราอย่าไปงมงาย มันช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะว่าประสบการณ์เจอกับตัวเอง ทำความ เอ๊ย เสียความรู้สึก อ่า ก็ ท ตั้งใจทำงาน เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันช่วยเราไม่ได้ เราต้องช่วยตัวเองม ดี ดีกว่า
ก็ฝากเตือนไว้ว่าเราก็อย่าไปเชื่อ ใครง่าย ๆ อะค่ะ ต้องศึกษาดูก่อน เพราะอย่างพี่นี่ก็โดนมากับตัวแล้วค่ะ เชื่อคนง่าย <chuckles>
เงินเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งในชีวิตคนเรา ที่สามารถซื้อความสะดวกสบายเพื่อเติมเต็มความสุขบางอย่างให้กับเราได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าพอ มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราและคนรอบข้างได้เช่นกัน เราจึงเชื่อว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและมีสติ จะทำให้ชีวิตเราพบกับความสุขที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล อาการเจ็บป่วยไม่รู้ที่มา นำมาสู่เรื่องประหลาดปนสยอง เมื่อผีร้ายเข้าท้องคน
โอ้ยมันรับไม่นั่นหรอก